ด้วยสภาพกำไรในไตรมาส 2ด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่า ราคาเอสโซน่าจะอยู่ประมาณ9บาท ที่บางจากจะซื้อน่าจะอยู่ประมาณ9บาทบวกลบเนี่ยแหละ โรงกลั่นบางจากอยู่ในกรุงเทพ run เต็มละ120 KBD ไม่มี room ไม่ขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะขยายต้องมาขยายที่เอสโซแหละ
ชอบใครมากกว่ากันถ้าต้องซื้อตัวเดียวครับคุณปุ๊ เอาละครับคุณปูครับเดี๋ยวเราต้องนะครับขยับไปดูมุมมองของบางจากบวกเอสโซขออนุญาตควบรวมถามทีเดียวเลยได้ไหมครับมีมุมมองยังไงบ้างต่อตัวบางจากและเอสโซแนะนำซื้อทั้ง2ตัวนี้ไหมหรือว่าชอบใครมากกว่ากันเชิญครับบางจากเอสโซครับ
ได้ครับ คืออย่างเอสโซนะครับเอสโซเนี่ยคือด้วยคือเรา recommend เนี่ยนะครับให้คือจริงๆอ่ะ rating official เป็น neutral นะครับ target price 8.8 นะครับก็คือเป็นราคา indicative ขาล่าง นะครับของ S ที่บางจากจะซื้อ เอสโซ นะครับ แต่ตอนนี้เราเชื่อว่าด้วยสภาพกำไรในไตรมาส 2ด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่า ราคาเอสโซน่าจะอยู่ประมาณ9บาท ที่บางจากจะซื้อน่าจะอยู่ประมาณ9บาทบวกลบเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็แนะนำนักลงทุนไปก่อนหน้านี้ว่าตอนที่ราคามันลงมาเหลือ 8.2 8 จุดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือให้เล่นเป็นลักษณะของ money game ก็คือซื้อ 8.2 แล้วเดี๋ยวรอให้บางจาก tender ไปขายคืนบางจาก แล้วก็รับ dividend มาตอนนั้นก็ได้สักประมาณ30 ตังค์นะนะครับก็ตรงนั้นก็ได้ไปรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าด้วยราคาตอนนี้ที่อยู่ 8.80 บาทเนี่ย การเล่นตรงนี้เนี่ย return อาจจะไม่ได้ attractive เท่ากับตอนนั้น นะครับเพราะว่า dividend ไม่ได้แล้ว gap เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากถ้าพอใจใน50 ตังค์ก็อาจจะลุ้นๆได้นะครับเพราะว่า
อืม
ตอนนี้เหลือเวลาอยู่อีกประมาณสัก2เดือน นะครับผมเชื่อว่ามัน ก็มีความน่าสนใจ50 ตังค์2เดือน8ก็ 4-5% นะครับบนความเสี่ยงที่ไม่ได้เยอะมาก นะครับ
ครับ
ถ้าโชคร้ายสมมติบางจากซื้อไม่ได้เอสโซมันก็กลับไปหา fundamental มันนะครับที่มันควรจะสูงกว่านี้
อืม
นะครับ แต่ถ้าโชคดีไปซื้อก็ได้50 ตังค์อะไรประมาณนี้ นะครับ
ครับ
ก็ recommend อย่างนั้นไปนะครับในเรื่องของ
ครับ
operation เนี่ยผมมองว่าไม่ได้มีอะไร ที่โดดเด่นมากนักในส่วนของเอสโซ
อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้คงเป็นช่วงที่เกิดสุญญากาศแล้วนะครับ
ครับ อืม
คงต้องรอว่าดีลจบ ยังไงนะครับ มาในส่วนของบางจากบ้างถามว่าแล้วได้เอสโซมาเนี่ย
ครับ
ได้ประโยชน์อะไรบ้าง นะครับ ในส่วนของโรงกลั่นชัดเจนนะครับก็คือว่า โรงกลั่นบางจากอยู่ในกรุงเทพ run เต็มแล้ว120 KBD ไม่มี room ไม่ขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะขยายต้องมาขยายที่เอสโซแล้ว นะครับที่
อืม
nameplate 170แต่ run อยู่140ยังเหลือที่อีก30 KBD ที่เป็น idle run ไม่เต็มนะครับ บางจากโรงกลั่น120 retail ของเขาเนี่ยขาย110แล้ว แทบจะไม่เหลือ room เลย ในการที่จะ ในส่วนของที่จะเพิ่ม ยอดขายในส่วนของการตลาด การได้เอสโซมาเนี่ยเอสโซเนี่ยขายอยู่ประมาณสัก70 KBD เมื่อเทียบกับกำลังการผลิตเขา140เพราะฉะนั้นเขาเรื่องเหลือ room อีกเยอะที่จะเอาไปขายในตลาด retail ได้
อืม
ด้วยภาพตรงนี้เนี่ยเราก็เลยมองดูว่ามัน good match ไง ในการที่เอามารวมกัน นะครับ
อืม
พอรวมกันเนี่ยบางจากก็ขยาย retail ได้ต่อ นะครับโรงกลั่นเอสโซก็ run ได้เยอะขึ้น นะครับ
อืม
แล้ว location เนี่ยที่มันของโรงกลั่นที่มันแตกต่างกันอยู่เนี่ยตรงเนี้ยมันก็ช่วยกันได้
ครับ
ด้วยนะครับเพราะว่าโรงกลั่นบางจากเนี่ยในอนาคตเราก็อาจจะไม่ต้องขนน้ำมันดิบเข้ามา 100% ก็ได้ก็กลั่นน้ำมันดิบเนี่ยอยู่ที่เอสโซแล้วขนจะว่าน้ำมันเตามา crack ที่บางจากก็ได้ นะครับอะไรพวกเนี้ยมันทำอะไรได้เยอะแยะเลย นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่า synergy มีเยอะ นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องหลังจาก มีการซื้อกิจการเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็คงต้องด้วยความที่ว่ามันซื้อไม่หมดไงมันไม่ได้ซื้อ 100% เนี่ยเดี๋ยวมันคงต้องมีเทคนิคในการทำ commercial arrangement ให้ synergy เหล่านี้เนี่ยมันได้อย่างเต็มศักยภาพ
อืม
นะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ครับ
ก็เป็นบวกครับยังมี room แล้วหุ้นบางจากมันไม่ใช่หุ้นที่โอ้ valuation เวอร์วังนะครับไม่ได้แพง
อืม
เมื่อเทียบกับ หุ้นโรงกลั่นอื่นๆเมื่อเทียบกับ เอสโซ เองหรือว่า SPRC อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
บางจากนี่เทรดอยู่ประมาณสัก ตอนนี้สักประมาณ 0.7 เท่า price per book เท่านั้นเอง นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมี room ในการที่จะให้ relate ขึ้นนะครับเพราะว่า
อืม
เอสโซ เนี่ย ROE ของ เอสโซ เนี่ยมันประมาณสัก 17-18% ROE บางจากมันแค่ 7-8% พอรวมกันเนี่ยมันขึ้นไป
อืม
12-13% เนี่ยหุ้นมันควรจะ relate ขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เราก็เลยค่อนข้าง positive กับบางจาก
ครับแนะนำซื้อบางจากเป้าพื้นฐาน12เดือนข้างหน้า39.20 บาทถูกต้องนะครับคุณปูครับ
ครับถูกต้องครับ
นะ ครับ ชอบใครมากกว่ากันถ้าต้องซื้อตัวเดียวครับคุณปู
ระหว่างใครกับใครครับ
บางจากกับเอสโซเนี่ยครับคุณปุ๊
อ๋อ ผมซื้อบางจากครับเพราะเอสโซยังไงก็ได้ประมาณนั้นนะครับ30 ตังค์50 ตังค์อะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับเพราะซื้อบางจากก็ได้เอสโซด้วยอยู่ดีใช่ไหมถ้าเกิดว่าดีลสำเร็จ
ครับ
นะฮะ
คือมันเล่นคนละแบบครับอันนั้นมันเล่นเป็น money game ก็คือเล่นเพื่อจะซื้อเพื่อจะไปเก็งว่าบางจากจะซื้อ9
อืม
บาทกว่าแล้วก็ไปขายคืนบางจาก
อืมครับ
มันเล่นกันคนละแบบครับ
ครับนะฮะคุณปูครับเห็นได้ข่าวว่า เป็นไปได้ไหมว่าถ้าดีล บางจากซื้อเอสโซสำเร็จเนี่ยอาจ จะมีโบรกเกอร์ปรับประมาณการราคาเป้าหมายของบางจากขึ้นมาอีกด้วยในฐานะนักวิเคราะห์ด้วยกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมครับคุณปุ๊
ผมคิดว่าส่วนใหญ่เขาก็ลองคำนวณกันแล้วนะครับลองรวมกันแล้ว
อืม
แต่ก็คงยังมีบางส่วนที่ยังไม่ได้รวมโมเดลกันนะครับแต่อย่างของผมเนี่ย ผมรวมโมเดลคร่าวๆไปแล้ว
อ๋อนะคุณปูบอกว่าอย่ามาหวังกับผมนะผมรวมไว้แล้ว 39.20 บาท
<laughs>
เนี่ย ประมาณนี้นะครับ แนะนำแค่ถือเอสโซ เป้า12เดือน 8.80 บาท แนะนำถือครับ แล้วก็แนะนำซื้อบางจากนะครับเป้าพื้นฐาน12เดือนข้างหน้าย้ำ 39.20 บาท สตางค์นะครับ ท่านที่ถามมาทั้งสิทธิ์เก่าแล้วก็สิทธิ์ปัจจุบัน ที่ยังไม่ได้อยู่ใน Money Plus ออนไลน์ 014 การหาสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำ นะท่านที่พลาดรอบสด ประสงค์อยากจะเรียนย้อนหลัง เชิญนะครับช่วงนี้มีโปร ทั้ง Money Plus ออนไลน์ 012 หุ้นแบงก์อาจารย์เอธนเดชสอน Money Plus ออนไลน์ 013 สแกนหุ้น นะอาจารย์ป๊อปชาญชัย Money Plus ออนไลน์ 014 ย้ำอีกครั้งหนึ่งหาสัญญาณ Divergence นี่ก็จะเป็นอาจารย์ปรีนะครับ ถ้าสมัคร Money Plus ออนไลน์ 012 ถึง 014 หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งหรือมากกว่านั้นก็ได้ นะนี่คือโปร 6 เดือน 6 สมัคร 1 หลักสูตรรับส่วนลด นะครับ 1,666 บาทต่อหลักสูตรจากราคาปกติ แต่ถ้าสมัคร 2 หลักสูตรขึ้นไปรับส่วนลดเพิ่มขึ้นเป็น 2,666 จากราคาปกติ นะถ้าลงทั้ง 3 เลยก็ส่วนลดเพิ่มขึ้นสอบถามโดยตรงเพียงสแกน QR Code หน้าจอที่เห็นนะครับ หรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจเชิญได้นะครับ นี่คือ 2 ผลงานหนังสือดีๆ ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ โปร 23 เคล็ดลับลงทุน เล่มสีดำซ้ายมือเนี่ยนี่คือ The Only Cryptocurrency Investing นะครับ เป็นหนังสือที่ นะเหมาะสำหรับ การศึกษาหาความรู้ก่อนเข้าวงการคริปโต นะครับคำเตือนคริปโตมันเสี่ยง อ่านเล่มนี้ก่อนเข้าวงการนะ สีดำซ้ายมือ คู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริง ตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริง เข้าใจกลไกคริปโตโอกาสทำกำไร รู้จัก NFT รู้ทันต้มตุ๋นด้วยนะครับ นี่คือเล่มซ้ายมือมูลค่า 400 บาท เล่มขวามือนะครับ เล่มขวามือคืออีกหนึ่งผลงานล่าสุดของ Think Beyond นะครับ คู่มือเริ่มต้นเทรดคริปโตและ DeFi แบบ Step by Step นะครับ นะคริปโตไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เริ่มต้นลงทุนอย่างคนเข้าใจ นะครับ เล่มขวามือมูลค่า 400 บาทนะโปร 23 ก็คือซื้อ 2 เล่ม จากราคาเต็ม 800 เหลือเพียง 720 ส่งฟรี พร้อมรับของที่ระลึก 1 ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วย สนใจสแกน QR Code หรือติดต่อทาง Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็เชิญได้เลย